สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่เช่นเดิมวันนี้นะครับ ก็มาพบกันกับ channel ทางเลือกของทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูและก็มาชมเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีนะครับ ตามที่ FC เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ บางท่านก็ว่ามีราคา บางท่านก็ว่ายังไม่มีราคา ยังไงกันแน่ มาดูคลิปนี้กันเลยครับผม ครับ FC นะครับ เรามาดูและก็มาฟังข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีกันนะครับก่อนครับ FC เหรียญนี้นะครับ FC ผลิตขึ้นในปีพุทธศักราช 2525 นะครับ FC เพื่อนะครับ FC ครับเป็นการนะครับที่ประเทศไทยของเรานะครับครบ 200 ปีนะครับ FC ของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองครับ โดยนะครับเหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้น 5 ล้านเหรียญครับ FC และก็นะครับ FC มีราคาประเมินนะครับในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือเรียกว่า UNC นั้นอยู่ที่ 70 บาทเท่านั้นเองครับ FC ดังนั้นนะครับ FC ครับเหรียญนี้นะครับจึงยังไม่มีราคานะครับรับซื้อในหมู่นักสะสมนั่นเองครับ FC เนื่องจากว่านะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับในเหรียญวาระนะครับทั่วไปเท่านั้นเองนะครับที่นะครับนักสะสมยังมองว่านะครับยังไม่ใช่เหรียญที่นะครับนักสะสมจะเก็บสะสมนั่นเองครับ FC ถ้าใครนะครับมีเหรียญนี้นะครับย้ำนะครับถ้าใครมีเหรียญนี้อยู่นะครับ FC ยังไม่ต้องส่งมานะครับช่องบรบือรักเหรียญนะครับยังไม่ได้รับซื้อนั่นเองครับ FC สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใน EP ถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ